มูลโคนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นอีกเอ่อสิ่งหนึ่งที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรเพื่อนๆของเรานะคะ ในการที่เราจะจัดการมูลโคในคอกของเรานะคะ อัน อันนี้ของคอกของนวลก็จะตากไว้แล้วนะคะ แห้งแล้ว แต่ก็จะมาเก็บ ด้วยไอเดียที่ใช้ถังนะคะ เจาะรูข้างล่างแล้วก็เอาใส่ไว้เวลาที่เราตักมันจะตักง่ายนะคะ ไม่ต้องมีคนช่วยถือก็ได้ เราทำคนเดียวก็ทำได้นะคะ อันนี้ที่แถวบ้านนวลก็กระสอบละห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ เอาไปใส่ผักก็สวย เอาไปใส่มันใส่อะไรก็ได้นะคะ ถือว่าใส่ทุเรียนก็ ก็ดีนะคะเพื่อนๆ ใส่ทุเรียนก็ ก็ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกผักสวนครัวนะคะ อยากได้มูลโคไปไว้ใส่ ก็สามารถติดต่อกับนวลได้นะคะ มาแบ่งไปได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเราจัดการมูลโคในคอกของเราดีๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นรายได้ของเพื่อนๆทั้งนั้นนะคะ ไม่ ไม่ทิ้งเลยนะคะ เพื่อนๆบอกเลยว่าไม่ทิ้งเลย เพื่อน เพื่อนๆบางคนก็จะไปใส่ต้นไผ่อะไรก็จะสามารถติดต่อกับพี่ๆเพื่อนๆคนเลี้ยงวัวที่อยู่แถวๆนั้นได้นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะที่จะจัดการกับมูลโคของเพื่อนๆให้ดีนะคะ อย่างถ้าเราไม่มีกระสอบนี่ก็สามารถสั่ง สั่งได้ทาง Lazada ก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะ หรือว่าเป็นกระสอบอาหารของเราเองก็ อันนี้จะเป็นลูกละสามสิบโลนะคะ เราก็มากอกกอกไว้นะคะเพื่อนๆ ถึงเวลาหน้าฝนเพื่อนเชื่อเลยว่าเพื่อนที่ทำการเกษตรหลายคนที่อยากจะได้มูลโคของเราไปใส่ผักไปใส่ผลผลิตของพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็สามารถทำได้ในช่วงที่นี้อากาศเริ่มไม่มีฝนแล้วนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วก็แห้งเร็ว มูลโคก็แห้งเร็ว เพื่อนๆก็อย่าลืมที่จะจัดการมูลโคของเพื่อนๆเพื่อสร้างรายได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้คนเลี้ยงวัวมีรายได้เพิ่มเข้ามาอย่างง่ายๆสบายๆค่ะ สำหรับวันนี้นวลก็แบ่งปันกับเพื่อนๆ โดยการทำนำไอเดียการก่อมูลโคแบบง่ายๆนะคะ ใช้ถังอาจจะเป็นถังสีก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตัดข้างล่างอะค่ะ ตัดออกแล้วก็ไว้กรอกแบบนี้นะคะ สามารถกรอกไปได้เรื่อยๆ แห้งแล้วก็กรอกไปได้เรื่อยๆ ทำคนเดียวก็ได้ง่ายๆสบายๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงวัวอยู่นะคะ นวลก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็ใกล้จะวันคริสต์มาสแล้วเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้ของขวัญที่ตัวเองอยากได้กันทุกคนนะคะ อันนี้นวลก็จะกรอกไปสักสิบกระสอบก็พอค่ะ วันนี้มีออเดอร์มาสิบกระสอบค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ถ้าอยากจะเอาไปใส่ผักหรือว่าไปใส่ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ